ไม่เคยคิดเลยว่าที่นี่คือประเทศจีน แจกแผนเที่ยวทริปภูเขาหิมะมังกรหยก เที่ยวจีนสี่เมือง หก วัน ห้า คืน เที่ยวกันแบบจุกๆ ในงบ สองหมื่นสี่พัน บาท เริ่มทริปวันแรกนะคะ กูบินคุนหมิงแอร์ไลน์ค่าตั๋วไปกลับประมาณ หกพันห้าร้อย บาท บิน สอง ชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวก็ถึงคุนหมิงแล้ว วันแรกเราจะนั่งรถเข้าเมืองคุนหมิงเพื่อไปนอนพักที่โรงแรม คืนนี้กูนอนที่จินหัวโฮเทล โรงแรมค่อนข้างสะอาดและอาหารเช้าอลังการมาก วันที่ สอง เราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะ จากคุนหมิงไปต้าลี่ ที่นั่งก็คือสบายมากนั่งประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงตาลี่ ที่แรกนะคะ เราจะไปวัดเจ้าแม่กวนอิมหรือกวนหยิน Temple คนส่วนใหญ่จะมามูขอเรื่องการงานและการเงิน และไปต่อที่ Ancient Town of ตาลี่ จะเป็นเมืองโบราณที่สวยมากมีอายุกว่าพันปี เดินทางต่อไปแชงกรีล่าเพื่อมาดูทรง Ancient Town และไฮไลท์ของเมืองนี้ก็คือวัดกุยซานเป็นวัดที่ตอนกลางคืนจะเปิดไฟสวยมาก ทุกคนจะขึ้นมาสักการะกงล้อสีทอง ที่เป็นกงล้อธรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก และคืนนี้กุ้งนอนในเมืองแชงกรีล่าเลย ห้องพักสะอาดน่ารักสไตล์ทิเบต วันที่ สาม รีบตื่นเช้าไปวัดสงซ่านหลิน เป็นวัดลามาที่ใหญ่ที่สุดในยูนนานและไปดูช่องแคบที่ลึกที่สุดในโลก น้ำคือเชี่ยวมากดูอันตรายสุดๆ แต่เขาบอกว่าช่องแคบนี้เคยมีเสือข้ามผ่านไปได้ และไฮไลท์วันนี้ไปลี่เจียง Old Town เพื่อที่จะไปถ่ายรูปแต่งตัวพื้นเมือง จะบอกว่าสนุกมากเดี๋ยวกูจะทำคลิปรีวิวแยกนะคะ เดินไปอีกนิดก็จะเจอสระมังกรดำ จริงๆเป็นสระที่สวยมากจะเห็นวิวภูเขามังกรหยกด้วย แต่กุกมาเย็นแล้วเลยค่อนข้างมืด เดินทางถึงเมืองลี่เจียงคืนนี้นอนที่ Phoenix Relaxation Hotel โรงแรมสะอาดสบายและราคาดีมาก และแล้วก็ถึงไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือภูเขามังกรหยก เราจะต้องนั่งกระเช้าเพื่อขึ้นไปดูภูเขากัน จะบอกว่าของจริงสวยมาก ไม่คิดว่าที่นี่คือประเทศจีน ไม่ต้องไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ก็เที่ยวได้ที่ในเอเชีย กุงแนะนำให้มาช่วงเช้านะคะ คนจะยังไม่เยอะ เสร็จแล้วเราก็จะลงมาที่ทะเลสาบไปสุยเหอ น้ำในทะเลสาบก็จะเป็นน้ำที่ละลายจากหิมะบนภูเขามังกรหยก และไปดู Impression ลี่เจียงโชว์ เป็นการแสดงของชาวบ้านกว่า หกร้อย ชีวิต วิวสวยและอลังการมาก แต่ก็ร้อนมากเช่นกัน แนะนำว่าต้องเอาร่มไป เสร็จแล้วเราก็นั่งรถไฟกลับมาที่คุนหมิง เช้าวันที่ ห้า ก็คือไฮไลท์เลย เราจะต้องขึ้นกระเช้าไปที่เขาชีซานวัดบนเขาก็คือสูงมาก ข้างบนก็จะมีจุดให้ไหว้ทั้งหมด ห้า จุด ใครมาที่นี่ต้องลูบไข่มังกรเขาบอกว่าจะรวย และเย็นวันนี้ก็ไปช้อปปิ้งกันต่อที่หนานผิงเจีย ได้เครื่องสำอางมาหนึ่ง และที่อึ้งเลยก็คือ Urban Revivo ที่นี่ก็คือเสื้อผ้าจึ้งมาก ราคาดีแบบงง คืนนี้นอนที่ลองเวโฮเทล โรงแรมคือใจกลางเมืองใกล้แหล่งที่กินที่เที่ยว ข้างๆจะเป็นถนนคนเดินที่ขายของเยอะมาก และคืนนี้เราจะไปเที่ยวผับคุนหมิงกัน ย่านนี้ก็คือผับทั้งซอยเลือกได้เลยว่าอยากเข้าร้านไหน นี่ก็สุ่มว่าไปเจอร้านนี้ ราคาดีแบบงงเหล้าที่จีนทำไมถูกขนาดนี้ เมื่อคืนกินเหล้าวันนี้ก็ต้องไหว้พระ วัดหยวนฮงเป็นวัดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในเมืองคุนหมิง วัดนี้ก็คืออายุนานกว่า พันสองร้อย ปี มาคุนหมิงจะพลาดก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพานได้ยังไง เป็นอาหารขึ้นชื่อของคุนหมิง ชามก็คือใหญ่มากและอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ ทริปหน้ากูจะไปไหนกดติดตามกูไว้เลย